ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง แปลกใจเสียจริงปลาไม่กินเหยื่อ นั่งตกอยู่นานจนฉันนึกเบื่อ ปลาไม่กินเหยื่อน่าแปลกใจ
September we met. I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah, you were impressed. Couldn't leave me alone. Text me every time that you pick up the phone. And I had control in the driver's seat, but my hands are slipping off the wheel. Now the tables have
สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วครับกับช่อง PN Channel ดำเนินรายการโดยเด่นกามนะครับผม วันนี้เด่นกามจะมาแก้มือจากวันนั้นครับ วันนี้จะมาลองตกปลากดใน คลองสิ้นปุนครับหรือแม่น้ำสิ้นปุนครับผม ลองดูครับติดตามกันดูครับ ว่าจะได้หรือไม่ได้นี่นะครับใช่คลองเรือก็จะเตะยอด ตามค้อนตามเตะรอกนะครับ เหยื่อวันนี้ก็จะเป็นไส้เดือนนะครับผม น้ำเยอะมากเลยครับช่วงนี้ ลองดูครับ ช่วงนี้ฝนตกหนักนะครับน้ำมาแรงมาก น้ำเยอะมากลองดูไม้แรกนะครับ โปรดติดตามชมครับ เอามาเลย เงียบ ตรงนี้ก็เรียกว่าคลองสิ้นปุนนะครับหรือว่าแม่น้ำสิ้นปุน ก็จะไล่ผ่าน สอง สามจังหวัดนะครับ กระบี่สุราษฎร์แล้วก็นครนะครับผม ไล่มาจะเตือเข้าประมงเบญจานะครับในจังหวัด กระบี่ แล้วก็ไล่ไปลงไปสู่ แม่น้ำตาปี อยู่ในเขต จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ปลาเล็กมาตอนนะครับเอาไม่ทัน ดูจะเป็นปลา กระทิงก็ไม่แน่ใจนะครับ รอติดตามชมครับผมวันนี้ไม่ได้เอาก้ากล้องมาครับเลยต้อง ถือยืนใต้แบบนี้ ถือใต้โดยมือไม่ได้ตั้งกล้องนะครับผมขออภัยด้วย แต่เดี๋ยวจะตัดต่อให้ดูนะครับ ก็เป็นอันว่าสำเร็จกับตัวแรกมาแล้ว เป็นปลาตะเพียนหางแดงนะครับผม ตั้งใจว่าจะหาปลากดแต่ได้ตะเพียน นี่ครับผมตัวฝ่ามือนึง ก็พอได้อยู่ ก็ติดตามต่อไปครับผมลองกันอีก เรียบร้อยครับลงเหยื่อเรียบร้อย ตอดอีกแล้วครับไม่รู้ปลาได้ น่าจะเป็นลูกปลาอีกแล้ว หรือว่าเป็นปลาตะเพียนหางแดงนี้ก็มาเป็นฝูงก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็ไปจริงๆก็ไม่ได้เอาข้าวทั้งกลองมาวันนี้ ไม่ต้องทื่อ ไม่ได้ยินภาพตอน วัดปลาวัดอะไรได้ ก็ไปด้วยครับ ตอด ปลาตอดเนี่ย แต่สงสัยว่าจะเป็นปลาเหล็กนะครับปลาจิวปลาจ้อย ก็ต้องรอกันต่อไปนะครับผม ตัวตีตร่องก็มานะครับก็เป็น ปลาตะเพียนเหมือนเดิมนะครับเล็กกว่าตัวเมื่อกี้สักนิด ครับผม เริ่มกันไหมครับ ชีวิตของคนบ้านนอก ธรรมชาติความเป็นธรรมชาติที่มีเยอะเลย แต่ไม่ปลาต่อที่จะ ไม่รู้จะติดไหม เดี๋ยวผมก็เอาปลาก่อนนะครับ นี่ก็จะเป็นผลงานนะครับผม เราก็จะ จ่ายของโอคุม่านะครับ ซีเมอร์435นะครับ คันจะเป็นของวีว่า เอ้ยของไอว่านะครับทัวร์นาเมนต์มาริน ช่อง1ทุ่นช่องครับ จุดทะเลครับผม ครับขอบคุณมากครับ ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ เป็นอันว่าสิ้นสุด ของคลิปอีกแล้วครับวันนี้ ก็ได้แค่2ตัวนะครับวันนี้ ก็สรุปว่าเป็นผลสำเร็จนะครับ แก้มือได้ เดี๋ยวค่อยมาไม่หลังจากวันพรุ่งนี้นะครับ เพราะว่าตอนเช้าจะเป็นวันพระนะครับ ครับก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม
September we met, I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah, you were impressed, couldn't leave me alone. Text me every time that you pick up the phone. And I had control in the driver's seat, but my hands are slipping off the wheel. Now the tables have